สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กหญิงอยู่ที่อุโมงค์ไฟของดาสดาค่ะ
ปีนี้เขาเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมทำเป็นรูปอะไรคะ
หัวใจ
อ๋อเป็นรูปหัวใจค่ะเด็กจิ๋ว
ใช่ก็ทำเป็นรูปหัวใจ ปีที่แล้วกลมๆธรรมดาปีนี้เป็นรูปหัวใจ
เดี๋ยวนะพิมพ์นะคะจะพาเดินดูอุโมงค์ไฟของรูปหัวใจค่ะ อันนี้เป็นสีม่วง มีสีม่วงเยอะแยะเลย มีสีฟ้าอยู่ข้างบนสุดเลย แล้วก็มีสีเขียว มีสีแดง มีสีส้ม แล้วก็มีสี เหลืองด้วย ตอนนี้ค่ะเราดูน้ำพุอยู่นะคะระหว่างเราดู ก็ เล่นมอเตอร์ไซค์ก่อนค่ะ
<laughs>
โอเคถึงสวนสาธารณะอะไรนะ มีข้างนี้นะจะให้พาเล่นกับหนูอันนี้
เดี๋ยวผมรอสัญญาณนิดนึงครับเพราะ10 นาทีนะครับแต่เราพยายามที่จะลดเวลาให้
โอเค
ท่านได้ชมเร็วขึ้นบางท่าน
อากาศดีแล้วเย็นต่อ
ต้องเดินทางกลับ
ไม่ไหวค่ะเด็กจิ๋วแบบนี้หนูไม่ไหวค่ะ ไหวเหรอไม่ไหวหรอก
สำหรับในปีนี้ก็จะมี
ไม่ไหว
การแสดงเทศกาลดอกไม้ไปถึงที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับวันที่ 31 ถ้าท่านมีโอกาสหรืออย่างไรก็จะมีเขาดาวที่ดาษดาของเราก็ดีที่จะออกคุณเข้าห้องเบียร์นะครับเป็นห้องเรือนกระจกนะครับที่ไว้สำหรับท่านสุภาพบุรุษหรือว่าสตรีที่มีความชื่นชอบในเรื่องของเบียร์นะครับเรามีเบียร์ในครับทางด้านหน้าครับเรียบร้อยนะครับ
สนุกมากนะ อยากให้ปลาผักให้ยังแยงอ่ะ
พูดแล้วไปดูครับมาเร็วมา
หวังว่า 4บทเพลงที่ท่านได้ชมต่อไปนี้จะทำให้ท่านมีความสุขนะครับ
ไปเร็ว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 เร็วเร็ว ไปเร็วนี่ไง
และในช่วงของบทเพลงพระราชนิพนธ์ผมขอสักครั้งครับขอบคุณครับขอบคุณ
Traditional Pop ที่ยังคงบรรเลงอยู่ในหัวใจของผู้คนทั่วโลก My Way.
ท่านผู้ชมคะตอนนี้ไม่มีคนเลยค่ะเป็นเวลา3 ทุ่มค่ะ
ไม่ไม่
โหเมื่อกี้จะมาเบียดเสียดทำไมคุณแม่
จริงเมื่อกี้ตอนหัวค่ำคนแน่นอุโมงค์นี้เลยค่ะตอนนี้เหลือแต่เราเนาะ
จะทำอะไรดีคะ
แม่พิมพ์กำลังตักอาหารไปให้มาลีหลายๆอันอยู่ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมาเล่นอะไรนะ
พูค่ะ
พูค่ะ น้ำพิมพ์ของน้ำพิมพ์ด้วยสิ
ไหนคะ
ของน้ำพิมพ์ด้วย
อันสีดำค่ะลูก
ป้า
ไม้ห้ามโดนพื้นโต๊ะนะลูก เออ โดนไหม อุ้ยเกือบลงเนี่ยเด็กจิ๋ว ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อโอเคก็เกือบเกือบนะ เกือบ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 ปรับว่ามันเยอะเกินไงเราเล่นปรับปลอมๆไม่ต้องเอาลูกๆหรอกเดี๋ยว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 
ฮะ
เอาไม่โดนเลยอ่ะ
อุ้ย โอ้ยโชคดี
หายแทงอีกทีหนึ่งไปอยู่ฝั่งโน้น ไม่โดน
อุ้ยไม่โดน
อือหือโอ้ นี่เด็กจิ๋วเพิ่งรู้ว่ามีตัวช่วยค่ะ <laughs> ลืมไปใช้เนี่ยหนูทำง่ายเลยลูก ได้ไหม เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ เออ
จะมั่ว ไม้มันหนัก
เจ็บเหรอเออใช่ใช่ ยิงเลย เย้ แมว <laughs> มาเก็บเลยสีขาวลงค่ะ <laughs> ให้ทีให้ที
นี่แน่ขออีกทีขออีกทีนี่แน่นี่แน่
สุดมือแล้วค่ะเด็กจิ๋ว
อือ
<laughs> อุ้ยเกือบลงแล้วเด็กจิ๋ว
ไม่ยอมแล้ว
อุ้ยลงแน่ๆจิ๋วคราวนี้โถ่เด็กจิ๋ว โอ้ลงสองลูกค่ะ
ไม่มีสิทธิ์จะวางตรงไหนก็ได้